สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมเลยนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่เนี่ยอ่าถ้าใครติดตามน้องมาตลอดน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า นี่เป็นเสื้อที่น้องออกแบบถึงช่วงเวลาชีวิตหนึ่งของน้องนะครับที่เกิดขึ้นแต่ว่าณเวลานี้ไม่ใช่แล้วครับชีวิตน้อง สดใสมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับก็คือ ตามปกนั่นแหละก็คือน้องรตาชินกระจ่างกิจอดีตสมาชิกรุ่นที่สองของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ที่อยู่ในฐานะ โอชิของผมคนหนึ่งด้วยนะครับก็ต้องบอกว่า ชีวิตของน้องรตาเนี่ย ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแยะมากมายนะครับและก็ ฉากสุดท้ายในวงที่เราได้รับรู้กันก็คือ คอนเสิร์ต Last Season คอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของน้องๆรุ่นที่สองของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับที่จบการศึกษาพร้อมกัน สิบสี่ คนเลยนะครับที่อยู่กันจนครบสัญญา หก ปี นะครับก็ ต้องบอกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเรื่องผ่านราวผ่านนู่นผ่านนี่มา มากมายนะครับเป็นแต่ก็ต้องบอกว่าเป็น last season ที่ ปิดซีซั่นได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับแต่ว่า ธรรมชาติของโลก มนุษย์นะครับมันมีฤดูกาลของมันอยู่แล้ว ร้อน ฝน หนาว ใบไม้ผลิใบไม้ร่วงแล้วแต่เราจะเรียกกันวนกันไปสลับวนกันไปเรื่อยๆทั่วโลกนะครับตราบใดที่ โลกมนุษย์ยังอยู่ฤดูกาลเหล่านี้ก็ยังมีต่อไปเรื่อยๆครับคำว่า last season มันยังไม่มีจริงนะครับในชีวิตจริง ซึ่งก็เหมือนชีวิตของน้องรตาแหละครับ last season ในจักรวาลไอดอลผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับจักรวาล โฟร์ตี้เอท Group แต่ว่า มันก็มีฤดูใหม่ ที่ก้าวมาท้าทายชีวิตน้องต่อไปที่น้องต้องเดินต่อไปนะครับซึ่ง ก็ต้องบอกว่าการก้าวมารับฤดูใหม่ของน้องรตาเนี่ย ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ในขั้นแรกได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับ ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าน้องรตา ชอบ พากย์เสียงการ์ตูนน้องชอบดูการ์ตูนแล้วก็หัดพากย์การ์ตูนอยู่ใน ห้องเล็กๆที่หอของน้องนะครับนั่นคือช่วงเวลาช่วงแรกของน้องแต่ว่า น้องรู้สึกว่าความฝันของน้องเนี่ยมัน มันต้องไปไกลกว่านั้น มัน มันต้อง ยิ่งใหญ่กว่านั้น น้องต้องเป็นนักพากย์ มืออาชีพให้ได้นะครับ หลังจากนั้นน้องก็ก้าวออกมาจาก safe zone ของตัวเอง ออกจากห้องเล็กๆของตัวเองที่หอ แล้วก้าวออกไปสู่โลกกว้างด้วยการ ไป ร่ำเรียนการพากย์แบบมืออาชีพจริงจังไปเข้าคอร์สอบรมจริงจังอย่างที่ทุกคนทราบกัน นะครับ หลังจากนั้นก็เหมือนการเปิดชีวิตใหม่ของน้องนะครับ น้องได้รับ รู้รับถึงเทคนิคการพากย์แบบมือมืออาชีพมากมาย น้องได้ รู้จักนักพากย์มืออาชีพมากมาย น้องได้เปิดโลกตัวเองอีกครั้ง และ การเปิดโลกในครั้งนี้ก็ทำให้น้อง เก๋าขึ้น มีประสบการณ์มากขึ้น มี ทักษะมีความรู้ในด้านการพากย์เสียงการ์ตูนมากขึ้นนะครับ แน่นอนหลังจากน้องหมดสัญญาจากวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ผมจำได้ว่าตอน เอ่อ Theater Stage อำลาของรุ่นสอง ช่วงที่เดินไปส่งน้องรอบสุดท้าย เดินโบกมือลำลากัน ผมบอกน้องรตาประโยคนึงว่า ขอให้เป็นพระนักพากย์ให้ได้นะ แล้วน้องก็ทำได้จริงๆนะครับ เมื่อไม่กี่วันก่อนทุกคนน่าจะทราบดีอยู่แล้วว่า น้องลงข้อมูลข้อมูลหนึ่งว่าน้องได้พากย์เสียงในการ์ตูนรูปเรื่องหนึ่งที่จะเข้าฉายทาง เอ่อ Netflix อย่าง จริงจังนะครับ พอผมได้ทราบข่าวนี้ผมรู้สึกดีใจมากๆ ผมแบบ ว้าว สุดยอด คือ มันต้องดีใจแหละ เพราะว่าน้องคือโอชิของผม และท่านโอชิของเราได้ทำตามฝันของตัวเองได้สำเร็จยังไงมันก็ดีใจอยู่แล้วนะครับ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เป็นเรื่องที่ดี เป็นข่าวดีมากๆจริงต้อนรับฤดูใหม่ของน้องนะครับ ผมก็ มั่นใจว่านี่นั่นไม่ใช่เรื่องแรกหรอก มันยังมีเรื่องที่สอง เรื่องที่สาม เรื่องที่สี่ตามมาแน่นอนแน่นอนสำหรับคนที่ ตั้งใจ กับทุกสิ่งตั้งใจการทำงานทุกอย่างหรอกน้องรตานะครับ ขนาดน้องป่วยหนักน้องยังกลับมาได้เลย นะครับ ขนาดน้องถูกตัดสินว่า ไม่ติดทีม สุดท้ายน้องก็สู้จนติดทีมจนได้นะครับ เพราะฉะนั้น เส้นทางนี้ผมมั่นใจว่าน้องไปไกลมากๆอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะ มาว่ากันต่อกันอีก หนึ่งเรื่องนะครับ เป็นเรื่องที่ผมชื่นชมน้องรตามากๆ ก็ ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วใครที่ติดตาม Twitter ตอนนี้เขาเรียกว่า X แหละใช่ไหม ว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนมันมีข้อความข้อความหนึ่งที่คนเขียนเข้ามาเข้า เหมือนเขาตั้งใจมาว่าระบบ อะไรสักอย่างของเราผมไม่ฟื้นฝอยหาตะเข็บก็แล้วกัน นะครับ แต่ สิ่งที่น่าชื่นชมมากๆของน้องรตาเลยก็คือน้องไม่อยู่นิ่งกับคำพูดนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นคำพูดที่ เหมือนดูถูก member และดูถูกแฟนคลับดูถูกวัฒนธรรมของ โฟร์ตี้เอท Group นะครับ น้องก็ตัดสินใจออกมาพูดแบบสั้นๆแต่ได้ใจความ น้องพูดอะไรไม่บอกแต่ทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้ว ประเด็นมันไม่อยู่ที่ว่าน้องพูดอะไรแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า น้องเลือกที่จะไม่อยู่เฉยๆกับเรื่องนี้เพราะน้องรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่ สั่นคลอน ระบบ โฟร์ตี้เอท Group เหมือนกันและต้องออกมา ตอบโต้ นะครับ ซึ่ง ชื่นชมนะก็จะว่าไปน้องเองก็หมดสัญญาออกจากวงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วน้องอยู่เฉยๆก็ได้ไม่ต้องเอาตัวมายุ่งเกี่ยวก็ได้ เพราะว่าถ้าออกมาเนี่ยก็อาจจะมีอีกกลุ่มหนึ่งออกมาว่าน้องต่อว่าน้องต่อสู้อยู่เงียบๆไปจะดีกว่าแต่ น้องไม่น้องรู้สึกว่ามันมันเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องออกมา พูดออกมา อธิบายกัน นะครับ ซึ่ง มันเป็นเรื่องที่ดี สังคมก็จะได้รับรู้ว่าเรามีวัฒนธรรมของเราที่มันเข้มแข็งมากๆและ ทุกคน ไม่ว่าจะ member หรือแฟนคลับเองเข้าใจในวัฒนธรรมนี้อย่างถี่แท้ นะครับและก็เหมือนเป็นการออกมา ปกป้องน้องๆที่ยังอยู่ในวงต่อด้วยที่ยังอยู่กับวัฒนธรรมนี้ต่อด้วยนะครับคือ น้อง ไม่ใช่รุ่นพี่ที่นิ่งดูดายแต่น้องเป็นห่วงรุ่นน้องรุ่นต่อไปว่า ถ้าไม่ออกมาพูดอะไรสักอย่างรุ่นน้องรุ่นต่อไปก็จะต้องเจอ คำพูดอย่างเนี้ยพูดถากถางเข้ามาเรื่อยนะครับก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่น้องรตาตัดสินใจออกมา ตรงนี้นะครับชื่นชมชื่นชมน้องรตามากๆจริงๆนะครับ ก็ เป็นสองเรื่องที่ผมยกมาคุยกันวันนี้ว่าน้องรตา มีดีอย่างไร มีดีเช่นไร แต่ ผมมั่นใจว่ามันไม่ใช่แค่สองเรื่อง สุดท้ายที่ผมจะพูดถึงน้องรตาแน่นอนผมมั่นใจว่า ในอนาคตเด็กคนนี้จะต้องสร้าง สิ่งดีๆสร้างอะไรให้ ผมได้ว้าวอีกแน่ๆเหมือนกับ ตอนที่น้องปรากฏตัวครั้งแรกแล้ว น้องทำให้ผมว้าวและปลาตุกตัวครั้งแรกเลย สาวเชียงใหม่ที่ อยู่ในตู้ปลาฝั่งขวาสุดวันนั้น น่าสนใจมากๆ และวันนี้น้องเติบโตมา หก ปีที่แล้ว หก ปีนี้น้องเติบโตมาอย่างสวยงามมากๆ น้องเติบโตมาแล้วก็ยังทำให้ผมว้าวได้ อยู่เสมอจริงๆ และมั่นใจว่าน้องก็จะทำให้ผมว้าวต่อไปในอนาคตได้แน่นอนนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอนะจ๊ะน้องรตา ไม่ว่าอยู่ที่ใดพี่ก็จะคอย ตามเป็นกำลังใจคอยเอาใจช่วยให้หนูอยู่เสมอนะจ๊ะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ